แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเหลือสองกระแส
สวัสดีครับ ผมวิทูลฮะบกเหยี่ยวข่าวและเหยี่ยวข่าว TTV นะครับ
เสรีนิยม
โอ้ ตอนนี้มีอาชีพใหม่นะ
กลายเป็นอีกแบบหนึ่ง
ทนายไก่หมุน
นึกออก
ทนายไก่หมุนมาได้ยังไงล่ะครับโอ้โห
เกิดโดมิโนมา
มันกล้า
อินโดจีน
บางอาจปลอมตั๋วทนายขึ้นศาลเลย
สังคมนิยมสามารถยึดเป็นยึดครอง ประเทศต่างๆในอินโดจีนทีละประเทศทีละประเทศไปเรื่อยไปเรื่อย
โอ้ เนี่ยทำไม่ได้ยังไงฮะ ปลอมตั๋วทนายขึ้นศาลเรียกทนายไก่หมุนอาชีพใหม่นะ
ขณะเดียวกันแนวคิดสังคมนิยมก็เข้ามา
นี่ ผมบอกเลยนะว่า
เริ่มเป็นคู่ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเสรีนิยมแล้วก็เพชรที่มาจากพรรคอนุรักษ์นิยม
ถ้าคุณอยากเป็นทนายไปเรียนให้จบเสีย เป็นทนายเรียนโรงเรียนรามเรียนไปเลยเดี๋ยวได้เรียนจบมาเป็นทนายได้
ปะทะไปปะทะมาเกิดโดมิโน
นะว่าคุณความสามารถคุณเรียนได้อยู่แล้ว
มันทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเกิดความกลัวสุดชีวิตเลยเพราะความกลัวสุดชีวิตนี่แหละมันจึงนำคะแนนและเสียง
นะแต่คุณต้องไปเรียนให้จบถ้าคุณมาทำอย่างนี้อย่างนี้คุณ หาเรื่องเนี่ยหาเรื่องติดคุกนะติดคุกแน่ๆนะงานนี้
อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนถูกต้องไหมอาจารย์
นะ ติดคุกแน่ๆ
ผมคิดว่า
แล้วอะไรอ่ะขึ้นศาล
ส่วนใหญ่ ปี 2512
ตั๋วทนายปลอม
การล่มสลายในเดือน
และกระทรวงยุติธรรมไม่มีอะไรบกป้องกันหรือว่าปลอมหรือแท้
คือเล่นงานกับ กัมพูชาแล้ว
มันต้องมีเลขที่เรียนมีตั๋วแล้วมีบัตรทนายต้องมีเลขที่ทนายดิครับ
การปกครองใหม่ๆเนี่ย คุณดำรงก็พูดถูกเลยคือมันพากลุ่มอนุรักษ์นิยมหรือจะใช้ภาษาตรงๆสี
นะ ต้องมีการเสียบอะไรอย่างหาวิธีการเพื่อจะตรวจสอบได้ ถ้าโอ้โห
เนี่ย
นี่ตรวจสอบแล้วขึ้น
รวม ที่ตลอดหลายปี
ว่าความบนศาลไม่จะเป็นทนายมือสองแล้วแต่
ผม ความ ออกแล้วก็นำไปสู่ความกลัว
ปัญหาใส่ชุดกุยนี่เดี๋ยวฮะ
นิยม สร้างวัฒกรรมของความเกลียดชัง
นี่ปัญหาใหญ่เลย
มันไปจบที่เหตุการณ์ในวันที่ 6 ตุลา
ใส่
การสังหารหมู่
ชุดกุย
นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมันก็ปรากฏว่าโอ้โหพวกนี้มัน
ขึ้นศาล นะฮะ ช่วยทนายมือหนึ่งเรียกทนายมือสองอ่ะช่วยมือหนึ่ง
เห็นภาพชัดของเขา เราไม่มีการเมืองวันนี้เราไม่มีโดมิโนจากอินโดจีน
ซัก ค้านอัยการ
นะครับแต่เรามีภาพซ้อนใกล้ๆคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเมียนมาเรามีโดมิโนเอฟเฟกต์
โอ้โหอย่างนี้มั นกล้า ขนาดนี้เหรอ นะ
ระบอบทหาร
กล้ากันนี้บางอาจขนาดนี้เหรอศาลบอกบางอาจนั่นเนี่ยแล้วก็ติดคุกยาวอ่ะ
เพราะสังคมนิยม พอแก่แล้วก็เริ่มจะเข้าใจอะไรบางอย่างนะอาจารย์
นะ ศาลเราคง
ย้อนกลับไปสมัยรัฐบาลปี 16 เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปี 19ผมจำได้เลย
ไม่พอใจแหละว่าถ้าทำกันอย่างเงี้ย อย่างนี้ หมิ่นศาลหรือเปล่าเนี่ยผมว่านะไม่รู้นะ
นักศึกษา ปริญญาโทในสังคมสมัยนั้นกลุ่ม
อย่างนี้ก็ติดคุกอ่ะว่าไงติดคุกยาวอ่ะติดคุก
ทุกมหาวิทยาลัย
แล้วขี่คดีมันเสียหายคุณทำคดีมา
ถือธงชา ไอ้แดงแดงสามเป็นสีในการ
ฮะไปเอาคดีนี้มาทำอะไรเสียหาย
เคลื่อนอะไรจะไม่อะไรประมาณนั้นนะครับ
คดีหรือใหม่ทำไงเมื่อคุณ ไปว่าความอาจไม่รื้อก็ได้เพราะทนายมือหนึ่งเขารับผิดชอบแต่คุณไปหลอกคนอื่นน่ะ
ภาพอย่างนั้นเลย มันได้สร้างความกลัวสุดชีวิตให้กับฝ่ายขวาให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ในแผ่นดินได้ดังนั้นอาจารย์
นะ มานะทนายมือหนึ่งรู้เห็นเขาเปล่าไม่รู้
ผมว่าอันนั้นแหละคือตัวที่ใหญ่ที่สุด
นะเอานายไม่ให้คุณทำหรือเปล่า
ทำไมเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดนั่นคือตัวชี้ขาดของสถานการณ์เป็น
เอา
key เลย
คดีให้คุณทำหรือเปล่าไปหลอกเขาเป็นทนายนะเรื่องแดงมาเพราะคุณทำอย่างเงี้ย
แต่ดูหนังแบบบางกลุ่มไม่ยอม สรุปอาจารย์เห็นที่
นะ ไปเรียนให้จบดีกว่านะครับไปเรียนให้จบ
วันนี้เนี่ย
ไปเรียนให้จบ
คือการผู้ของความอยู่รอดของระบอบ
ไปเรียนจบนะมันก็จะได้เป็นทนายนะว่าคุณเรียนได้ถ้าคุณมีความสามารถอย่างนี้คุณเรียนได้
การทางกระแส ความคิดทางการเมือง
แต่อย่าไปทำอย่างนี้นะติดคุกนะครับ
แต่ถ้ามองภาพกว้าง
เรียกอาชีพใหม่ทนายไก่หมุนโอ้โหเท่
แบบภาพ มันก็เกิด คุณทักษิณชินวัตร
เท่จริงๆ เท่เท่ติดคุกนะ
ใช่ไหมครับเป็นประเทศความกลัวเนี่ย
บอกก่อนนะเท่ติดคุกนะครับนะไปหลอกชาวบ้านเขานะไม่ว่าไปตบ
ถ้าเราถามว่ามันผิดสูตรไหมก็น่าจะผิดสูตรนะ แต่กระแสใหม่เนี่ยมันก็มาและความหมายคือกระแสเสรีนิยม
ตา ศาลนะ
ในหมู่คนรุ่นใหม่
กระทรวงยุติธรรมต้องเอาเรื่องมาแก้ไขนะ
วันนี้คนเสรีนิยมมากขึ้น
เอาเรื่องมาแก้ไขด้วยอย่าให้มีอีกนะโว้เห็นแล้วมันประชาชนคิดว่าอะไรกันเนี่ยยุคนี้เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคิดอย่างนั้นนะครับ
สีเสรีนิยม มันก็จะเกิดเหมือนกัน สุดท้ายอาจารย์ใช้เวลาสักนาทีสองนาทีอาจารย์จะฝากข้อคิดอะไรกับทั้งสองขั้วการเมือง
อ่ะ นั่นก็ไปแก้เสียอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
คือผมคิดวันนี้
ในพูดเรื่องน้ำมัน
เราเห็นสังคมแตก
<coughs> น้ำมันดูสิเนี่ย
นะครับปัญหาใหญ่เนี่ยทำยังไงที่จะ
ตอนนายกท่าน มีคำสั่งศาล
ลดความแตกแยกภายในสังคมไทยผมไม่บอกให้ห้ามสิทธิของแต่ละฝ่าย
ให้พักก่อนเนี่ย โอ้โหน้ำมัน ท่านรองนายกขึ้นมา
แต่ทำยังไงนะครับ
บริหารชั่วคราวโอ้โหน้ำมันขึ้นมาปุ๊บพับปุ๊บพับ
ชาติเนี่ยจะครบ
ลงน้ำมันลงเหลือ30กว่าบาทลงเหลือ 33 บาท
50 ปี คุณดนัย มองย้อนกลับไปบทเรียน
ล งมาตลอดเลยตั้ง
เป็นแต่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่
ท่าน รองนายกขึ้นมาบริหารพูดง่ายพูดเอ่ยชื่อท่านขออนุญาตนะท่านประวิตรนะ
บทเรียนแล้วเป็นบทเรียนเฉพาะของเขา
ลงพลเอก
ทำอย่างไรที่เราจะมีบทเรียนทางการที่ให้พวกเราทั้งหลายรู้
ประวิตรเนี่ย ปุ๊บน้ำมันลงราคาเว้ย
และที่เรา
ลงราคา
ไม่พาสังคมไทยเนี่ยไปสู่จุดอับทางการเมือง
ลงโอ้ใช้ได้เว้ยลุงป้อมนี่ สุดยอดลงราคา
วันนี้สังคมไทยในภาพที่เราจะไปสู่โลก
พอมันเปลี่ยน ใหม่มาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยท่าน
เนี่ยมันจะเป็นสังคมที่
ก็มีคำสั่ง ท่านมาท่านนายกมาบริหารต่อ
ไม่มีอะไรชวนน่าสนใจ
นะแต่ว่าไม่ผิด
พูดเสมอว่าสังคมไทยระยะหลังเนี่ยเป็นสังคมการเมืองที่น่าสน
อ้าว น้ำมันขึ้นอีกแล้วยังไงกันแน่เนี่ยช่วยกันดูนะว่ามันเป็นเกิดจาก
ไม่ชวนคนมาคุยที่บ้าน ไม่ชวนคนมาลงทุนที่บ้าน
น้ำมัน โลกหรือเกิดจากอะไรหรือเกิดจากอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นะครับ แต่ในช่วง อดีตเนี่ยเราเคยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
ทำไม ยกไม่กี่วันเนี่ย
ผมไม่ได้
ท่านรองบริหารน้ำมันลง
มีสงคราม
ท่านยกนั่งบริหารน้ำมันขึ้นมันเกิดจากอะไรนะช่วยดูหน่อยนะครับลองดูที่ว่าเป็นไงนักวิชาการต่างๆเนี่ย
สงครามคนโลกเนี่ย มันทำให้ประชาชนทุกคน แต่วันนี้คงไม่มีสงคราม
ว่ามันเกิดจากตรงไหนเนี่ยผมยังงงอยู่เนี่ยนะ
คิดว่าวันนี้ผมว่าสถานการณ์ยังไงก็ยังสูสี
ฮะฝากแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะครับแต่ยังไงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณดนัยว่าต้องคิด